แม่บอกว่ากูเบื่อมึงจริง
สักไหวจะนั่งทำไม
ซิกแพคเขานั่นเนี่ย
วันแตกเลย
วันพิก อุ้ย
เออ
วันแพ็ค แก๊งกระเป๋าส้ม
โอ้เดินไกลอ่ะต้องมากินข้าวต้องมากินนี่ กินข้าวน่ารัก
กูเบื่อไอ้พวกรักสัตว์จริงๆ
น่ารักมากเลยนะ
เพื่อนไม่รักสัตว์เพื่อนไม่น่ารักด้วย เฮ้ยรอรอรอ ดาราดารา
เซเลบเซเลบ
เซเลบโอ้ เซเลบเซเลบ เซเลบเซเลบ
เข้ามาแล้วก็ต้องเดินไปให้
ทำไมเจนสวยอยู่คนเดียวเพื่อนอยากใส่แมสแล้วก็ถ่ายหน่อยวะ
หนึ่งห้าศูนย์ห้า
และแล้วเราก็มาถึงห้องเรียบร้อยค่ะ ห้าศูนย์ห้า คนรับใช้
โอ้คนรับใช้เลยเหรอ
เออคนรับใช้
ใส่รองเท้าเลยเพื่อนมันสกปรก
เออค่ะ ห้องนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย
เรียนมาแล้ว
นอกจากห้องเปล่าๆ แล้วก็ห้องน้ำจ้า